อุ้ย อย่าหยอกดูไร เว้ยอุ้ย กราบสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยทุกคนครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันสวัสดี FC เพจตำหนักเวียน็อตครับอาจจะมืดนิดนึงเปิดต้นคลิปมาตอนนี้อาจารย์กำลังจะบุกพิสูจน์ความจริงนะครับเนาะหลังคลิปดังที่อาจารย์ลงไปก็คือว่ามีเสียงคนหัวเราะแล้วก็อาจารย์ก็ตกใจเหมือนกันนะตอนนี้เวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูเวลาเลยว่าอาจารย์จะไปตอนนี้วันศุกร์ที่13นะครับคลิปนี้ถ่ายดูเวลาครับ ตอนนี้ตี 3ครับ ตี 3 55 นาทีนะครับแล้วก็เป็นวันศุกร์ที่13คลิปถ่ายก็คือวันศุกร์ที่13นะครับนี่กำลังจะขี่รถ ไปคนเดียวเลยครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ความจริงกันถามว่ากลัวไหม กลัวครับพี่น้องย่านพร้อม เอาปูเวทไปนะแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นตำหนักของผมเป็นสำนักผมนะครับผมให้พี่เบ่าวทักรออยู่นู่นแล้วนะครับเราก็จะบุกเข้าไปพิสูจน์ว่า เสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงใครก็เนี่ยมาวันศุกร์ที่13ด้วยแล้วก็มาแบบอากาศหนาวมากตอนนี้หนาวมากพรุ่งนี้ยิ่งจะหนาวจะต่ำ17องศาเลยก็แบบ ขับมาคนเดียวเลยครับขับมาคนเดียวเลยไม่ต้องเป็นห่วงนะครับอาจารย์พกติดตัวมาอยู่นะครับเนาะหลายคนก็เป็นห่วงลูกน้องก็ ดูอยู่รอบๆอยู่ครับเขาดูกล้องอยู่นะครับเนาะ ก็น่ากลัวนะครับดูทางที่จะไปสำนักนะครับดูครับ โอ้โหต้นไผ่ใหญ่ทุกคนดูครับ วังเว้งว่าคือในหนังผีแม่นาคบ่นะครับแต่ว่าเสียงที่ได้ยินแบบ ถึงกับร้อนนะครับทุกคน นี่ตอนนี้ก็แบบดูนะ นี่คือหน้าสำนักครับเราขี่ไปนี่คือไม่มีใครเลยนะครับตี 3แต่ว่าไฟ อาจารย์สว่างมากนะครับ น้องหมาอาจารย์ก็อยู่ไหนไม่รู้ นะครับเนี่ยเราขี่มาก็จะเป็นแบบ ดูครับโอ้โห มืดแบบโอ้โหน่ากลัวไหมครับ นี่ทุกคนเป็นป่าอ้อยเป็นอะไรนะครับเพราะว่าเราจะเข้าด้านหลังกัน นะครับนะโอ้โหดูนึกว่าคนอยู่บนนู้นตกใจหมด โอ้โหแบบโอ้ขนหัวลุกครับพี่น้องทุกคนโอ้โหเฮ้ย อุ้ยตกใจว่ะ ขนหัวลุกครับทุกคน ผมแบบขนหัวลุกเลยตอนนี้ ทุกคนดูเป็นเพื่อนผมหน่อยนะผมอุตส่าห์แบบบุกมาให้นะนี่ตี 3นะครับ ย่านก็ย่านเลยทุกคนถามว่าย่านว่าย่านแหละครับพี่น้อง คือที่กล้าเข้าไปคันบ่กล้าเข้าไปครับมืออื่นยังสิมาทายเห็นไหมเด้อพี่น้อง เพราะว่าแบบ ก็บุกมาพูดเรื่องตัวเลขนี่แหละมาบอกปู่เลยว่า เป็นยังไงนะครับ วันนั้นคือเสียงที่ได้ยินคือเสียงอะไร เนาะโอ้โหมืดมากเลยนะครับแล้วตอนนี้แบบ เข้ามาคนเดียวเนาะดึกๆดู นี่โอ้โหในสำนักอย่างมืดครับ ผมขออนุญาตเลี้ยวไปก่อนครับ โอ้โหมืด ฟุดฟุดโอ้โหนะครับ โอ้มืดครับพี่น้อง ร้อนเลยครับ ไอ้เบ้าทักเราขึ้นไปนอนแล้วแน่นอนเลย โอ้ ดึกมากนะครับนี่ที่ผมมาคนเดียวเลยนะครับ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา นะครับ โอ้ทุกคนกะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ค่อยเข้าไปพิสูจน์ดีกว่านะครับเพราะว่า ผมก็กลัวนะเพราะว่าผมมานี่คือดึกมากเลย มานี่ก็คือตี 3ครับทุกคน ตี 3 3 นาทีดูน้องหมาก็มาต้อนรับเต็มเลย นะครับ <laughs> ยังไงถ่ายคลิปมาพร้อมได้ผมนี่ ไอ้เบ้าทักแล้ววันนอนบ่หลับครับพี่น้อง ผมถ่ายคลิปที่มื้อนั้นเบ้าอยู่น้ำสารมื้อเดียวว่าที่เอาสารไปตั้งไซก็ไปเบ้าหมองเฮาเบ้าที่เนี่ยผมก็ไปใส่เอฟเฟกต์เสียงเศร้าผีแล้วก็ใส่รูปผีไปจาดคนที่เนี่ยก็มีคนเม่น อาจารย์ปู่หัวเราะดังจังคนหัวเราะ ผมก็คิดว่าอ๋อเสียงอีเอพิวแล้วคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นแม่อาจจะเป็นเสียงหัวหรือว่าเป็นเสียงรถไถนาแต๊กแต๊กแต๊กหรือว่าเสียงซุ้มอ้ายเว้าเอียงเข้าไป คนแรกผมก็บ่ได้ถือซ่าหยังผมก็บ่มีหยังดอกมั้งคนที่สองก็เม่นอีกคนที่สามเม่นอีกผมก็เลยไปเปิดคลิปกลับไปรีฟังเบิ่งเสียงคนหัวไอ้ผู้ชายอยู่หม่อง แม่นอยู่หม่องนั้นเลย ผมตี 4ผมนอนบ่หลับเลยเมื่อวาน
ขนลุกเลยนี่
อ่ะผมเปิดให้ฟังเลยเปิดให้ฟังสดๆไอ้ได้ฟังสดๆเลยผมบอกว่าซื้อซาบัดที่เนี่ยผมก็เลยกลับไปเบิ่งแอปค่ายมาเตอร์ว่า หรือว่ากูใส่เสียงหัวเราะไปว่ากูบ่ได้ใส่นะ ผมก็เลยไปลบเอฟเฟกต์ที่เหมือนไอ้ เสียงชัดเลย
ยังมีอยู่ติ
มีพี่น้องต่อคลิปครับกำลังสิเปิดเสียงให้เบ้าทักฟังนะครับเบ้าทักนอนบ่หลับแต่ตี 2เพราะเบ้าทักไปย้ายศาลแล้วบ่ได้จุดธูปนะพี่น้อง
ทูบบอก ปูเลย
บ่ได้จุดบัดนี้นอนบ่หลับครับตื่นแต่ตี 2ผมก็ขี่รถมา บัดนี้เบิ่งได้ผมสิเปิด ความจริงให้ฟังเลยบัดนี้อ่ะ
ครับนี่ก็เป็นศาลที่ลูกศิษย์ตอนนั้นถูกหลักล้านนำศาลมา
ผมเปิดคลิปนี่เนาะ ทุกคนเดี๋ยวผมเปิดคลิปให้เราฟังก่อน เฮารีบไปนะที่ 4.25 อ่ะตอนผมย่างเข้ามานี่ นั่งนี่อันนี้นกห้อง
ต้อง
อ่ะแอกแอกเนี่ยผมก็นึกว่าลูกศิษย์คิดว่าเสียงนกหรือว่ามันสอนความแพะบ่นี่แบะแบะ บัดที่นี่หน้าที่ อ่ะ 4.25
ตรงนี้ได้นะครับ
เนี่ย เบิ่งเด้อ
ปุ๊บเต็มนี่เลยตรงนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ
อืมเออ
เดี๋ยวคำนวณกันอีกทีครับคำนวณกันอีก
ผมบอกซื้อเอา
โอ้
ผมหนหัวลูกเลยผมกับย่านคือกัน ไอ้ฟังเบิ่งมันเป็นเสียงนก
แม่นแม่น
คือตอนแรกอ่ะผมว่าเอ้ยลูกศิษย์เพิ่นอาจจะได้ยินเสียงอีเอพิวมันอาจจะสอนความแพะแปะมันก็คือหัวมันวะ
แม่นแม่น
บัดที่นี่เสียง บัดนี้หัวค่ะแผ่นคันหรือว่าเสียงรถอีแตนแตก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 หรือว่าเสียงทุบไอ้หัวไปแล้วมันสะท้อนไปหรือคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมันบ่แม่นไอ้ ผมอ่ะบ่ได้ยินผมบ่ฮู้เรื่องอย่างนี้เนี่ย เพิ่ง
น่าจะได้นะตรงนี้ได้นะครับ ปุ๊บเต็มนี่เลย ตรงนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ
อืม
เดี๋ยวคำนวณกันอีกทีครับ
มันบ่มีผู้ใดที่ตอน
บอกแล้วฟังเสียงหัวดีๆมันบ่แม่นเสียงคน
เออ
มันเป็นเสียงคนหัวให้
โอ้ย โอ้ยคนที่ลุกเลย
ผมเอาให้เบิ่งอีกเด้อ
บ่กล้าเข้าไปผู้เดียวแล้วบัดนี้
เบิ่งมันบ่แม่นเสียงคน
น่าจะได้นะตรงนี้ ตรงนี้ได้นะครับ
นะ ให้ฟังสดๆเลย
ปุ๊บเต็มนี่เลย ตรงนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ
เลือก
ไอ้มันบ่แม่นกับแกตอนแรกผมว่ากับแกคักวะ
กันอีกทีครับ
อืม
ผมพยายามเอาหูฟังผมไป stop effect ผมฟังแล้วเมื่อคืนนี่ผมลุกขึ้นมาอาชีพผมลงไปแล้วคลิปมาผมขนหัวลุกผมย่านผมบ่เคยย่านหยังผมก็ย่านเพราะผมมาเข้าไปผู้เดียวคือกัน
แม่นแน่เขาไปผู้เดียว
ตี 2ตี 3ผมก็อยู่ในหันมือนั่นตี 2มาเมื่อกี้ขี่รถมา เนาะ อันเสียงอัน เล็กจะคล้องข้อกันผมตื่นมานี่นั่นละคือการร้อนนี่อ่ะคือร้อนจะคล้อง
ว่าเดี๋ยวเขาไปจุดธูปบอกเขาบ่ว่านอนบ่ลงมาจุดบอกเสียหลายเลย
เมื่อกี้นี่วะ
วางเว้นจะตะเว้นจังหน่อยนั่น
อ๋อนึกว่าเมื่อกี้ที่เขาไปคือ
โอ้ย
นี่
มาบัดนี้คนลุกแล้วบ่กล้าเข้าไปผู้เดียวแล้วไฟดับหมดแล้วเด้นั่น
<laughs> ผมสิไปนั่งมองนั่นผมก็อยากพิสูจน์ถึงกันคือ มองหัวแหละไอ้มองที่เฮาบ้านแหม หัวอยู่มองนั่นคือ ผมอ่ะจนถามเจ้าของวางสิ มีอีหลีบอกว่าผีจนผมวางสิ
อืม
หรือว่าเสียงนี่บ่แม่นเสียงผีบัดนี่ผมว่าเสียงหนึ่ง ปูใหญ่สองปูองค์ดำ
อืม
มีซ้ำนี่เสียงที่จะหัวเพราะว่าเอาง่ายๆบ้านหลังเก่าผมนี่ถามแม่ยายเผยหลดเราบ่เคยพาผมขึ้นทั้งเฮียนเลยเพราะว่าเห็นมากับตาแล้วก็เฮียนหลังนั้นจนขายทิม
โอ้
เท่าทุกมือนี่ก็บ่ได้
อยู่สมเด็จบ่
เหมยบ่เคยขึ้นเฮียนไอ้ปืนเศร้าขึ้นไอ้ถามเราสิบอกไอ้ที่ย่านเองเลย อันนั้นมาเป็นตัวเลยไปที่นี่เสียงนี่ผมก็ยังหรือเขาเสียงปูใหญ่หัวขวนบ่หรือเสียงปูหนับหรือว่างวดนี้เฮาสิได้เฮบ่ เราฟังเฮาอยู่หรือว่าเฮาสิแบบ เราสิพาเฮาหัวจังซี่แหมผมก็อยากหัวคือเรานี่แหละแบบฮ่าเลขกูเป็นได้ล่ะจังซี่
บนเราดีใจที่ว่าเฮาสิยกศาลเข้าไป
ดีใจว่าไอ้คุณ
เออ
น่ะเห็นว่าได้ยินเสียงหยังบ่ได้เด้อบัดนี้
ร้อนเออ
<laughs> โอ้ยผมขี่รถมาผู้เดียว
ไฟมืดเด้อไฟโซลาร์เซลล์กัน
ดับมืดเอา ผมมาผมยังคิดว่าบัดที่นี่ผมเลยว่าเมื่อกี้ผมว่าโอ้กูสิไปถ่ายคลิป ผมสิไปเอาไฟ จุดธูปเลยคือพ่อโอ้ไฟแสกอยู่ซุ่มดอกไม้กูบ่ไปดอก <laughs> กูไม่สิกล้าย่างเข้าไปบัดนี้ไอ้นั่นดอก เพราะว่ามันนี่ล่ะเสียงหัวเปิดฟังยามใดก็ยามนั่นเนาะ
แม่นๆแต่บ่
น่าจะได้นะตรงนี้ได้นะครับ
มันเสียงหัวคนคือว่า
ปุ๊บเต็มนี่เลย ตรงนี้น่าจะไหวอยู่นะครับ
เออ ขนลุกเลยว่ะ
ไอ้
เออฟังเสียงขนลุกบ่นั่นว่ะ
เอิ้นหมาเมื่อน้ำเหรอผม นี่แหละไอ้ผม
หมาในของหอนนี่ช่วงว่างกัน
ล่าสุดนี่มีคนเม่นว่ามีเสียงไม่ยิ่งอย่าว่าเถอะผมเลยว่านี่กันมีเสียงไม่ยิ่งน้ำนี่เสียงไผระบาดเนี่ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยห่างเอ้ยเสียงเข้าขึ้นไอ้พยาอุ้ย อุ้ย
โอ้ย เสียงผู้หญิงกับเสียงย่ามันนี่จันทร์นั่นแหล้วอยู่น่ะ
เนี่ยวันนี้จันเนี่ยเจ้าแม่ไส้ท้องเนี่ยแหละไอ้ไม่เก่าเด้นั่นเพราะว่ามีเสียงมีผมอ่ะไอ้ผมว่าผมเห็นไหนผมมาฟังตอนนี้ผมบ่ไปเบิ่งเลยเพราะว่าผมว่าคันผมได้ยินชัดๆอีกเนี่ย ผมกำลังที่ถามเขาว่าหน้าที่เท่าใดผมต้องเอิ้นมู่หลายๆแล้วก็ฟังดีกว่าแล้วก็ ถ้ายังได้ยินเสียงไม่ยิงอีกก็คือ บอกไว้เลยบ่ปูกับญาไผสักคนล่ะผมก็สิไปจุดธูปบอก จุดธูปบอกผมก็สิจุดเทียนแล้วผมก็สิเขียนเลขให้เลย ว่าออกให้ผมเนี่ย29เนี่ย29 21 91แล้วก็25นี่ขอ4คู่นี่เท่านั้น ไอ้จำตอนเขาจุดธูปได้บ่เห็นว่าเขาขอเทื่อที่2ยังตรงเป๊ะเลยเห็นนะ ในถ้ำเอาในถ้ำเขาก็ตรงเป๊ะ วันนี้ก็เลยที่ไปเขียนให้เราเลยก็คือว่ามื้อนี้ศุกร์13เนี่ยวันนี้วันศุกร์ที่13นะ คือ คันเพราะว่าเราหัวจังเสียเนี่ยพอใจแห้ง
เข้าไปที่ละ เดี๋ยวไปหมู่เราไปจุดธูปโจ้
ไปเป็นหมู่ไปอยู่ไปสองคนเขาไม่ย่านหรอก
แมน
เอากล้องไปน้ำเลยเจ้า ได้พี่น้องได้เบาถ้ากับตี 4ได้นี่ไม่ได้เบาเหรียญนี่พี่น้องเจ้าว่าเจ้าโง่งนี่คอยเอานาฬิกาให้เจ้าเบิ้ง
เดี๋ยวนุ่งเสื้อกันหนาว
พี่น้องเอาตี 4:17 นาที 4:07 นาทีครับพี่น้องตอนนี้ เอา กำลังที่เข้าไปในป่าครับ เปิดให้ไอ้เบาทักแล้วเราแม่งมากไปอยู่ผู้เดียวคือกันเลิกๆบัดที่นี่เราที่เข้าไปสำนักให้ข่อยมาเนาะโอ้ยตอนแรกครับมันบ่แม่นกุมารหมองกัน
มีคนมาหยอก
แม่นละกะ ปีนั่นกะกุมารขวมตะเกียง อยู่สำนักผมก็เลยมัดไว้เท่าทุกมือนี่เห็นเนาะผมมัดไว้เลยเด้
กูมันนะ
แม่นกุมารเดี๋ยวเอาคลิปให้เบิ่งไอ้ก็สิตื่นอีก <laughs> จังน้อยไอ้พวกเขาไปเลยล่ะ
เมื่อตะกี้ คำขึ้นเข้าไปได้ตรงนี้
เอาไม่มันดิ
คนขี้ลุกเลยเลยนี่
ผมกล้าสาบานเลยนะครับว่าผมไม่เอาใส่นะครับผมไม่ได้ว่าเล่นเลยพี่น้อง อยากฮู้ว่าผู้ใดผมว่าบ่ปูใหญ่กับปูองค์ดำปะแต่ว่าเสียงแม่งยิ่งนี่ไอ้ไปดิไอ้ไปฟังคลิปผมเลยแล้วไอ้ไปหาซอยผม
ไอ้เห็นอยู่แต่ว่าเปิดไม่ได้ฟังหอนหมองมันเห็นอยู่แต่ว่าเสียงคนหัวเราะตินะ
<laughs>
หัวเราะตอนดูทาง
น้องคลิปนี่เลี้ยวๆเนี่ยเด้อนะครับเราก็ย่านเพราะเรา ทุกคนดูทางที่จะไป
คนขี้หลงมาเราอยู่
คนเมืองเด้อ ไอ้จะแลนแล้วข่อยแลนขึ้นกันเด้เขาบอกไว้ก่อน เว้ยอุ้ยมึงน้ำเขียวมึงเห็นหยัง อุ้ยมา เอิ้นหมาไปน้ำหมาจังตาดีอย่าเฮ็ดจังซี่ลูก <laughs> มาเร็วลูกมาน้อยน้อยมาน้อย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 เอิ้นหมาไปน้ำก่อนพี่น้องยี่น้ำเขียวเล่นละครับเมื่อกี้ เบิ่งทุกคนเหมือดบ่
บอกเลย
ลูกพ่อโทษพ่อเตะลูกบ่
หมาตัวดำๆอยู่หนานี่ เละเลย
นี่ยัง
รถ18 ล้อเหยียบหมา
มาไปล่ะ
หมา ใส่ บอบตัวดำๆ
ตัวใหญ่ๆบ่ ตายเลยบ่
โอ้ยบ่ได้ห้องยังแอเลย
อ๋อมันเอาไปฝังไว้ล่ะ
มันเก็บไปแล้ว
เอาล่ะมันคือได้ไปเหยียบมา
มันนั่น เลียนไป เข้าหมาแล้วบุญ
โอ้ตัวดำๆน้อยๆนะบ่
มันใหญ่ดูดิ
มันมีตัวนึงซ้ำอีหมีนี่
เออนั่นน่ะ
โอ้มันมักแล่นหนีผมอยู่
อยู่แถวนี้แหละมันแล่นไปก้อนหมาตัวนี้หมาหมูเฮามันเหมือนเบรกทุกมันไป
หมาเฮามันเบิ่งรถเป็น
โอ้ยเห็นหรอว่าอยาก
ไอเห็นค่าตาเลยบ่
เห็นค่าตาแล้วเลย แอะเดี๋ยว
ไอยืนอยู่ไสตอนนั้น
ยังไม่อยู่นี่พอดี
เห็นถึกเหยียบเลยตายเลย
ตาดอกนี้มันเสียงรถมันไป
ใส่แตกบ่
แบนนี่น้ำรีบกับถนนเลย
บ่
เส้นหนังติดถนน สาดออกไปก็เห็น ถุงเลือด
คือบอกโม่นี่บ่
โอ้
ทุกคนทางเขามา นั่งพอหมออยู่นี่ซะได้เหรอ มาลูกมา อุ้ยอีขาว ตกใจอีขาวมึงนี่เฮ้ย มันนอนอยู่นี่อยู่ไอ้อีขาวนี่แหละมองหัวเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนพี่น้องอันดับแรก เปิดไฟก่อนปูเจ้ากวนข่อยแม่นบ่ ปูไหน ผู้ใด
ว่าถูกไฟ
บ่เขาได้เปิดได้เปิดทุกอันเลยนี่แจ้งจางป้างมาดิมา เฮ้อ เอาพี่น้อง มาอะไรเด้อบาทเนี่ย นอเดี๋ยวไอ้ยังแบบ ไอ้ก็ต้องไปถ่ายจังหวะหน้าที่นั่นกันให้ท่านผู้ชมเบิงใน YouTube ผมอ่ะ ยานอตตี้พารวยคลิปยกสาร 4.25 ไอ้ก็ไปถ่าย นี่พี่น้องเอาไปใส่กับคลิปนี่เพื่อนจะได้เห็นต้นต่อของเสียง
มาจากไส
แม่น นี่กำลังเบิงพี่น้องว่าเสียงไผนะครับนี่ก็คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยตรงเนี้ย ปูใหญ่ปูน้อยนี่ของพ่อหอยได้เนี่ยไอ้ รูปที่ผมน้อยๆนะผมก็ถ่ายน้ำปูเด้ ที่ผมถือปืนอยู่ในสำนักอ่ะ เนี่ยละผมถ่ายน้ำปูนี่ละนี่ปูใหญ่นี่ปูน้อย
ถ่ายรูปสิน้อย
ที่ถือปืนอยู่ในสำนักนะกระทายอยู่น้ำปูอยู่บ้านหลังเก่ามาจากบ้านหลังเก่า อันนี้เป็นของเราเหมือนนี่ปูใหญ่ปูน้อยรูปนะรูปข้างหลังนะลายเส้นพ่อข่อยนะนี่ละ
ๆ
เบิ้งดีๆข่อยมัดสายสิญจน์ไว้นะเห็นละ
ที่ ของอาจารย์นอตตี้นะครับ
เห็นไทยแต่
ไหวมากนะครับ
เป็น20-30 ปีละไอ้นี่บักหลามฮักอยู่ลูก
ปีนะครับ
มาแต่ใสมึงระวังรถเด้อมึงนี่ อาชีพล้อเหยียบนี่แบนนี่กันบักหลามนี่ ใครอยู่หมาเฮาบ่นี่เนาะอ้ายแต่ว่าหมาไผก็บ่อยากให้เหยียบดอก
น้องเดียวมันแล่นไปกับบ่เหลียวเบิ่งนี่
เหลือโตนอยู่จักมื้อใดคือกัน
แล่นตัดถนนไป
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ล่ะปู่แต่สมัยพุ่น เสียงหัวอักอักอักอยู่หั่นเลยมื้อนั้นพี่น้องยกศาลมาให้เราพอใจหลายเดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาจุดธูปบอก ศาลเนาะ ว่าอัน ได้เอาเขามาถวายแล้วเดี๋ยวจังไปเอาอยู่พุ่นไปพี่น้องเฮา เอาปู่เด้อให้ถือเลขเด้อมื้อนี้ นี่เด้มากะมาประจำการทุกหม่องคือเก่าครับ แจ้งจางปางบัดนี้บ่มีย่าน หอยไอ้ผมแห่งกินว่าสิมาผู้เดียวเจ้าว่าจะบ่นอนซื่อๆได้นี่ พี่น้องอยู่ในสำนักมืดๆเลยครับ ขนลุกได้บาดที่นี่ แม้ขนหัวลุก ขนหัวลุกตีสี่ เดี๋ยวจุดธูปบอกครับเพราะว่า ทุ่มไอ้บ่าวทัก อ่ะ นี่ศาลเอาเขามาไว้นี่แหละครับเหมาะเม้งเลยเดี๋ยวเขาเอา ดอกไม้ธูปเทียนก่อน
มีเสียงหัวเรอไม่
เอามาพิสูจน์กลางเด็กเลยเด้อพี่น้อง โอ้นี่เด้
บอกปูนะครับ ง่ายสารมากสารมากเลยจุดทูบเลยบอกนะครับคือว่า พอแม่อาจารย์ก็ลงมากสิมาบอกเลยบอก
เอาพี่น้อง
เริ่มเลยมาก
พาไปจุดธูปบอกเล่า เนาะ จุดธูปนี่แหละ นี่เด้อหม่องเจ้าแม่ไทรทองตีสี่เด้อพี่น้อง ตี 4:17พร้อม
เดี๋ยวจะเดิน
โอ้สวยเลยว่ะไอเออแม่นลากมานี่จักดวง
ว่าเดินสายไฟไปอยู่ดิ
สวยเลยว่ะเข้ากันเหมาะเหม็งเลยว่ะไอ
ว่านี่
เหมาะเลย
เราเบิ่งในตำแหน่งที่ตั้ง
เหมาะเหม็งเลย เอาเข้านี่ติ
แม่
ยุบหนักคักบ่
โอ้ยนักด้วยดีตัวกำลังข้อคนเอาหลาย
โอ้กระยกซอยกันละไอ้ก็เสื่อมขึ้นบ่
เรื่องขึ้นแล้ว
อ๋อ พอดีเลยว่ะ เหมาะอยู่เจ้าแม่ที่ได้มีบ้านอาศัยอยู่น้ำปูเพราะว่าปูก็เป็น ปูใหญ่ก็เป็นเจ้าของสำนักปูน้อยปูองค์ดำมูนี่ แล้วก็เจ้าแม่ก็ได้อยู่น้ำกันแม่อ้ายมันบ้านหลังใหญ่อาศัยกันอยู่ เพราะว่าเพิ่นเอามาถวายปูใหญ่ปูน้อยเนาะเนี่ย แต่ว่า เว้าแล้วก็ขนหัวลุกทุกคนดูยืนคุยอยู่ต่อหน้าเจ้าแม่เลยนะ เดี๋ยวผมกลับกล้องแบบนี้ดีกว่าจะได้เห็น ด้านหลังด้วย ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ นะครับเวลาตอนนี้ ตีสี่สิบ กว่านาทีนะครับยืนอยู่ตรงเจ้าแม่ไทรทองนะครับในวันนี้ พี่บ่าวทักย้ายศาลมาแล้วแต่ยังไม่ได้จุดธูปแล้วมีอาการปวดหัวนอนไม่หลับ ผมก็เลยจะทำการมาจุดธูป กล่าวบอกปู่ใหญ่ปู่น้อยปู่องค์ดำแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เจ้าที่เจ้าสถานที่นี่เทวดาผ่านไปผ่านมาเทพทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลรวมทั้งเจ้าแม่นะครับว่าได้เอาศาลเอาบ้านมาถวายแล้วให้อาศัยอยู่น้ำกันปู่ใหญ่แล้วเมตตาอยู่แล้วครับแล้วก็คลิปที่โอ้ยพูดแล้วขนหัวลุก มีกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือคลิปเสียงหัวเราะเนาะนาทีที่ 4.25 นะครับนี่คลิปนี้นะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์ตัดใส่ให้นะครับเนาะดูตอนนี้ตี 4ครับเทิงย่านครับแต่ว่าก็ต้องมาแต่ว่าเอาน้องหมามาน้ำหลายเติบนะครับเนาะก็เหมาะเลยพี่น้องที่ถามพี่น้องว่าเสี่ยวมาตั้งใส่นะเหมาะเลยไอ้นี่เห
เนาะ
มาะมากเลย
เขาซ่องเลยพอดี
เหมาะแมน เหมาะเลย
นี่
บัดที่นี่คนมาห้อยดอกไม้เจ็ดสีอย่างนี้กับสิพอดี ข้างในนี่เดี๋ยวผมดีคือก่อนว่าผมจะเอาอย่างตั้งในหัน นะแต่ว่าเหมาะมากเลย เป็นอย่างที่เหมาะเมงเลย
เพราะว่ามียางออมข้างหลังก็ได้ข้างๆก็ได้พอดี
ครับ แม่น อาจจะเอารูปมาห้อยพี่ก็ได้รูปอยู่หันเพราะรูปอยู่เลิกไปมองกันเพราะว่ามองกันมีรูปปั้นแล้วรูปมาห้อยนี่ปูใหญ่ปูน้อยเลย จังซี่แล้วปูดำน้อยมาตั้งน้ำนี่ เพิ่นก็ได้อยู่น้ำกันเจ้าแม่ก็ได้อยู่พี่น้องเบิ่งเด็กๆก็เขามาหาเลยนี่ น้ำไปเขาฟันนั่นผู้ใดเบิ่งน้ำไปเขาฟันเหมือนรถเอาคันบ่มีไอ้บ่ทักผมก็ว่าเขามาแหละครับอุ้ย
บอกขนลุก
อย่าหยอกดูหลายทุกคนเห็นคลิปนั้นไหม คลิปนั้นแหมหัวอักๆเนี่ยผมอยากหูเด้อปูไปบอกผมในฝันกันเลยว่าเสียงผู้ใด เสียงผู้ใหญ่บ่เสียงปูองดำบ่หรือเสียงไผ พอใจแม่นบ่ จังซี่พี่น้อง16 ธันวาคม 2567นี่ปูเพิ่นพอใจไปนี่ให้ผมได้หัวอัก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 คือปูเนี่ย
เป็นแบบโค
ให้ผมได้หัวจังสั่นเลยเนะ พลังศรัทธาเข้ามาเต็มคนกะด่าเขาหลาย ก็อยากเรียกชื่อเสียงขึ้นมาให้สะเทือนให้จารึกอีกครั้งก็ให้ผมได้หัวอัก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 จังสั่นเนี่ยหรือว่าพอใจที่ผมย้ายศาลมาหรือว่าพอใจที่ผมเอาแป้งเล็ดให้หัวเอาสิ งวดนี้16 ธันวาคม 2567นี่ แนวทางนี่ลอตเตอรี่เนี่ยของเขาเนี่ยเอาล่างก่อนเลยแล้วจังเอาบนล่างเอา3ตัวเลยเด้อปู ถ้าเข้าในใบแดง4คู่ของลูกนี่โดยใบแดงลูกก็จะมีซื้อหยังก็ได้ให้มี2 2นี่เป็นตัวเจาะ29 21 91 25ฟังอีกเทื่อหนึ่ง29 21 91แล้วก็25 3ตัวมี291กับ295 291กับ295เม็ดเดียว2992ในนี่เด้อปูเด้อถ้าเข้านี่ลูกเทแป้งไอ้ซุ้มไอ้ทักเนี่ยเทแป้งใส่3ป๋องใส่โบแดงย่างเขาเซเว่นไอ้พร้อมเจ้าได้หัวอักอักอักอีกแน่นอนผมอยากแล้วผมก็จิฟ้อนล้ำกันให้แล้วก็ให้ผมได้หัวอักอักคือปูในเนื้อบอกแล้วก็คนหัวลูกไอ้ลมมาไอ้แบบนี้ ไอ้ลมแห้งเลยไอ้
อืม ว่าหันนิ่งๆเงียบๆ
เอาสิจุดธูปบอกละเด้อบัดที่นี่เอาพี่น้อง ผมก็สิจุดธูปทำการจุดธูป เรื่องศาลเรื่องอย่างนะครับเนาะ ไปไหนกล่องผมตั้งได้ทุกหม่อง ปักหม่องนี้ก็ได้โอเค
อาจารย์ก็ได้จุดธูปนะครับบอก เจ้าที่เจ้าทางนะครับบอกผู้บอก นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักเนาะครับเนาะว่าได้ยกย้ายศาลเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ มาทักเมืองก็บ่ได้จุดธูปบอกตั้งแต่ย้ายตั้งแต่
ถ้าอาจารย์อยู่
มาเนาะครับเนาะ
<laughs> ลืมซ้ำปวดหัวเลย
ได้ปวดหัวอยู่ นอนบ่หลับเนาะครับเนาะ
ไอ้ทักปั๊บผมอ่านปั๊บคือผมกำลังขี่มาแล้วบางนอกมันบ่มานะมันหลับผมบ่กล้า ผมว่าโอ๊ยจังไปดีกว่าว่ามืออื่นไปผู้เดียวสุก13พร้อมมือนี่ กะเอาซื้อกะถามว่าเป็นเจ้าของสำนักย่านผีบ่ บ่แม่นผีครับเสียงที่หัวนั่นเสียงปูถามว่าย่านบ่กะตื่นอยู่แหละพี่น้อง เราก็กวนครับโพดตอนน้อยๆนะก็เคยเห็นเราแหละอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปวดใส่สติวิจารณญาณแล้วบัดนี้นี่ก็มาหัวชัดเจนโพด16 ธันวาให้ผมได้หัวคือปูในเด้อผมสิมาทุกมือเลยอีหลี ผมก็สิมาเด็กๆของผมนี่แหละผมบ่ย่านดอกอีหลี ให้ลูกมีโชคมีลาภเด้อปูเด้อแต่ว่ากะผมจนถามเจ้าของเนาะว่า อยู่นี่อีหลีมาอีหลีมีอีหลีจังซี่แม่ไอ้คือเจ้ารับฟังข่อยตลอดเลยเห็นเนาะเว้ายังขึ้นลมพัดบับๆอยู่น่ะเอ้า ปริตวานะเมตังสะเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะระตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคเนเคหะวตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาธัมมัสสวนกาโรยมทันตาปูเอ้ยมือนี้ลูกอาจารย์นอตตี้ ได้ยกศาลที่ลูกศิษย์เพิ่นเอามาถวายที่เพิ่นถือหลักล้านนำศาลไม้สักแท้นี่หลายหมื่น 4-5 หมื่นนี่มาถวายปูองค์ดำปูใหญ่ปูน้อยลูกจึงได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าสถานสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งปูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนี่ยขออนุญาตมาตั้งตรงเจ้าแม่ไทรทองเนาะเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันเต็มแล้วปูก็มีบ้านแล้วแต่ว่าก็มาอาศัยน้ำกันโดยปู ใหญ่ปูน้อยปูองค์ดำนี่เป็นเจ้าของเรือนนะรวมถึงยาวันนี้จันท่าแล้วก็ให้เจ้าแม่ไทรทองเพิ่นได้พึ่งพาอาศัยอยู่น้ำเด้อปูเด้อปูเมตตาอยู่แล้วคลิปนั้นปูก็มาหัวกับหัวซัดคักโพดพอใจคักโพด ลูกก็ตกใจลูกก็ ห้อย ลูกก็ขนลูกอ่ะมื้อนี้ลูกมานี่ตี 4 กว่าสุก13พร้อมลูกมาขอโชคขอลาภปูในวันที่16 ธันวาคม 2567นี่ขอให้เลขเขาเข้าเด้อโดยเฉพาะนี่ซื้อหยังไงให้มี2ละเป็นตัวเจาะ29 21 91 25 29 21 91แล้วก็25 3ตัวมี291 295 291 295เม็ดเดียว29 92เน้นไปที่ใบแดงเด้อปูเด้อเอาล่างก้อนละจ้างเอาบนเด้อให้คนซาคนลือหอดดวงอาทิตย์ปุ่นให้คนซาใส่ปีใหม่ให้ซื้อนี่จารึกสะเทือนอีกเด้อปูเด้อให้ชื่อเสียงบารมีกลับมาปูพอใจ ผมก็สิแก้บนตามที่ผมบอกให้เลยหมดทุกอย่างผมบอกปูไปแล้วปูก็มารับ เอาสารก่อนเด้อปู่เด้อขอถวายปู่เด้อ เอาให้พรสำเร็จในเด้อปู่เด้อสาธุถวายแล้วบ่ได้อันใดที่ประมาทพลาดพลั้งหรือลบหลู่อันใดกะ อย่าให้ปู่ได้ถือโทษโกรธเด้อเสียงมอไซค์ไปเปิดเพลงมาบัดนี้ เอาสาธุเด้อปู่เด้อ อันใดเฮ็ดผิดพลาดไปก็อโหสิกรรมให้ลูกหลานเด้อลูกหลานก็ บ่ได้ตั้งใจเด้อเอา ไอ้ทักเราก็บ่ได้จุดลูกมาจุดให้แล้วบัดนี้ นะมะสะอุอิมาจิอ้าว พอใจหัวอีกกันนะ ตาเฮาบ่ได้ยินได้อ้ายสดๆแล้วไปเปิดฟังกันหัวอีกเฮ็ดจังไดอ้ายผมถามแหน่ ผมว่าอ้ายบ่ลงมาแท้ <laughs> เอา
นี่บ่ได้ยินแต่ว่านี่
แม่นผมบ่ฮู้เรื่องเลยซ้ำคันลูกศิษย์บ่แม่นน่ะผมบ่ได้มาฟังทุกท่อนผมปานนั้นจักผมเว้าหยังไป เอาคันมือนี่ยังหัวอีกอยู่แต่ว่าในคลิปมีว่ามีเสียงมายิงเสียงมายิงก็สิเสียงงาเสียงหยังนี่ล่ะคันมือนี่ยังหัวอีกลูกสิมาอีกเอาเด้อเขียนให้เลยนะนี่29พี่น้อง29 21 91 25 291 295ล่างออกเลย29บนออก291เฮ้ย สาธุเด้อยาเด้อเอา พี่น้องจุดธูปเรียบร้อยเด้อคลิปกะสิ นี่เด้อ นะครับ นี่ศาลนะครับ นี่เจ้าแม่นะครับเป็นได พี่น้องเบิ่งเอาเป็นไดย่านบ่ มาตีสี่สองคนนะครับ ทายเอาไปนี่อ้าย โอ้ยเดือกจังสี่แหละลองเบิ่งล่ะครับพี่น้อง อ๋อเซลฟี่เริ่มเลยเห็นไหม ผมมีไปแคปลงเฟซผมจังหวะนี้ แคะแชะแชะเลยนี่ <laughs> ถ่ายรูปน้ำปูได้นี่ตีสี่ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องมาพิสูจน์ความจริงให้แล้วเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อใครกดไลค์กดแชร์เบิ่งจบก็ขอให้รวยๆเด้อครับสาธุครับมีโอกาสมาไหว้ปู่ครับ3 มกราเจอกันงานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่ออนอตเวลา 10 โมงเช้าขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับไว้เจอกันครับพี่น้องสาธุครับ